สบายดี ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะ ทักทาย FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าเนาะ หรือว่า FC ที่กำลังจะเข้ามาเนาะ ทักทายสบายดีเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับแพรวาคนเก่าคนเดิม หรือน้องแพรคนโก้สุริโยบันทานั่นเองพ่อแม่พี่น้อง มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้ก็บ่มีเนาะ ถ้าอยาก FC คนใดอยากสนับสนุน อยากให้สาวแพรวาคนโก้มีเงินใช้กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแฮงใจให้น้องแพรวาคนโก้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ น้องแพรจะได้มีกำลังแรงใจในการเฮ็ด YouTube ต่อๆ ไปเนาะ ก็สิได้มีเงินใช้คือคนอื่นเขาเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย น้องแพรก็จะมาขอเล่า หรือว่าจะมาแชร์ประสบการณ์ ที่มี FC หลายๆ ท่าน หรือหลายๆ คนถามสาวแพรมาว่า น้องแพรเจ้าเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมาเนิ่นนานแล้ว สมาว่าหลายสิบปีแล้ว ปัจจุบันนี้ยังทำงานอยู่ในประเทศไทยคือเก่า ชื่นชมหรือว่ามักอิหยังแน่เนาะในการทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ สาวแพรก็เลยจะขอมาตอบคอมเมนต์ต่างๆ FC เนาะทุกคนเนาะ ว่าให้เพิ่นหายสงสัย ให้เพิ่นหายข้องใจว่าสาวแพรมักอิหยังที่สุดในประเทศไทย ถึงว่าได้ยังทำงานอยู่ประเทศไทยตั้งเป็นเวลาหลายสิบปีเนาะทุกคนเนาะ ก่อนจะไปฟังกันกับสาวแพรก็ขอฝากนิดนึงนะจ๊ะเด้อ ขอฝาก FC นิดนึงเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวแพรนำแหน่เด้อ อย่าลืมกด Subscribe ให้สาวแพรนำแหน่เด้อ สาวแพรสิได้มีกำลังแรงใจเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า หกเหตุผลหลักๆ ที่สาวแพรมักเนาะทุกคน หกเหตุผลหลักๆ นะคะ ที่น้องแพรวาคนโก้เลือกที่จะทำงานในประเทศไทยเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้า ที่เว้าไทยปนลาว เว้าลาวปนไทยเนาะจ้ะ หกเหตุผลหลักๆ ก็คือ หนึ่ง เหตุผลที่สาวแพรมักที่สุดคือหนึ่ง ข้อที่ 1 เนาะทุกคน ข้อที่ 1 คือการหาเงินทุกคน การหาเงินเนาะ การหาเงินในประเทศไทยนี่เป็นการหาเงินที่แบบว่าเลิศเนาะทุกคน เป็นการหาเงินที่เลิศเนาะทุกคน ที่แบบว่าดีหลาย อย่างยกเช่นตัวอย่างเนาะ สมัยตอนที่สาวแพรเป็นเด็กน้อยเนาะทุกคน สาวแพรเป็นเด็กน้อยนี่ สาวแพรจะไปหาดำนารับจ้าง เกี่ยวข้าวรับจ้าง เกี่ยวข้าวรับจ้าง แล้วก็ไปเก็บผักตามป่าตามดงเนาะต่างๆ ไปขายในตลาดเนาะทุกคน หรือว่าในตลาดทั่วๆ ไป ตลาดนัดทั่วๆ ไปของบ้านนอกของสาวแพรเนาะทุกคนเนาะ ของบ้านสาวแพรว่าซั่นซะ ในตัวเมืองต่างๆ ก็สาวแพรก็ต้องย่าง เพื่อจะย่างไปเลาะเนาะทุกคน หรือสมัยแต่ก่อนก็ขี่รถถีบ ปั่นรถถีบ ปั่นจักรยานอิหยังออกไปเก็บผักเก็บอิหยังในกลางป่ากลางดงเนาะทุกคน กะ ได้มื้อเนาะทุกคน หรือว่าแต่ละมื้อแต่ละวันน่ะสาวแพรก็ได้ประมาณมื้อละ 30 40 บาทเนาะทุกคน บางมื้อก็บ่ถึง บางมื้อก็ 20 ปลาย 23 24 หรือว่า 25 บาท อีหยังประมาณนี้ก็ว่ากันไปเนาะทุกคน <laughs> เนาะ แล้วพอบัดนี้สาวแพรเติบโตขึ้นมา แล้วพอแบบว่าเฮาประมาณอายุ 10 กว่าปีเนาะ 12 13 เฮาก็เริ่มแบบว่า เริ่มแบบว่าจะมา หรือว่าเริ่มจะแบบว่ารู้สึกแบบว่าอยากได้อยากมีเนาะ เหมือนคนอื่นเขาเนาะทุกคน สาวแพรก็เลยแบบว่าแนมเห็นคนที่รุ่นพี่หรือว่ารุ่นเอื้อยรุ่นน้องที่เพิ่นเข้ามาทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะ เพิ่นก็มีรายได้ที่หลากหลายแตกต่างกันไปนะทุกคน เพิ่นก็หาเงินได้หลาย แล้วก็แบบครอบครัวก็รู้สึกดีขึ้นเนาะ สาวแพรก็เลยคิดว่า นี่แหละมันเป็นหนทางที่ดีของสาวแพรแล้วเนาะทุกคน สาวแพรก็เลยเลือกเหตุผลนี่แหละทุกคนที่ขึ้นมาทำงานอยู่ประเทศไทยนะทุกคน มันหาเงินได้ง่าย ได้ง่ายแล้วก็ได้ไวนะทุกคน ก็แม่นก็จริงว่าบางงานก็อาจจะลำบากเนาะทุกคน บางงานก็อาจจะเสี่ยง เสี่ยงอย่างแนวใด อย่างเช่นเนาะ เนื่องจากว่าเฮาบ่มีประสบการณ์เรื่องงาน หรือว่าบ่ฮู้จักไผเลย แต่ก็ต้องเสี่ยง แต่ว่ามันก็แล้วแต่ดวงนะทุกคน แต่ว่าเพื่อความที่ว่าอยากได้อยากมีเนาะทุกคน เฮาก็ต้องเสี่ยงกันไปนะคะทุกคน เหตุผลที่ 1 ผ่านไปแล้วนะคะ เหตุผลที่ 2 สาวแพรมักที่สุดของประเทศไทยเนาะ ทุกอย่างที่ หกเหตุผลที่สาวแพรมักที่สุด เหตุผลที่ 2 คืออาหารการกินทุกคนเนาะ อาหารการกินก็คืออย่างเช่น ของบริโภคต่างๆ อาหารการกินบ่ว่าจะเป็นของกินต่างๆ ข้าวหนม ข้าวต้มเนาะทุกคน ผักผลไม้ทุกชนิดเลยว่าซั่นซะ ขนมนมเนยเนาะของประเทศไทยที่สาวแพรมักที่สุดทุกคน โอ้ย แบบบ่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม <laughs> ข้าวหนมนมเนย ทุกยี่ห้อนะคะที่กล่าวขึ้นมาเนาะทุกคน คือแบบมักผลไม้หลากไม้ และกะข้าวของเครื่องใช้เนาะ ในประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบว่าสะดวกสบาย และราคาก็บ่แพงเกินไปนะทุกคนเนาะ สาวแพรเลยรู้สึกมัก โดยเฉพาะตัวสาวแพรก็เป็นคนมักกินเนาะทุกคน เหตุผลที่ 2 ทุกคนเนาะ ถึงเฮาอาจจะใช้เงินในการใช้จ่ายซื้อ แต่ว่ามันก็ราคาบ่สูงเกินไป ราคาบ่แพงเกินไป เฮาก็พอสู้ไหวทุกคน ก็เลยเป็นสิ่งที่สาวแพรมักเนาะทุกคน โดยเฉพาะตลาดนัดของประเทศไทยนะทุกคน โอ้โห โอ้พระเจ้าจอร์จ นายยอดมาก เราต้องร้องแบบ โอ้ my god เลยนะทุกคนนะคะ เพราะมันแบบ โอ้ย แค่คิดสาวแพรก็อิ่มแล้วทุกคน ก็มีความสุขแล้วเนาะทุกคน คือเหตุผลที่ 2 เนาะทุกคนที่สาวแพรมักนะจ้า <laughs> คือของกินเนาะ เหตุผลที่ 3 มาต่อกันเลยจ้า เหตุผลที่ 3 ก็คือ การที่สาวแพรมาทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะทุกคน คนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจและจิตใจงามที่สุด เหตุผลที่ 3 เนาะ คนไทยนี่ทุกคนเพิ่นจะบ่เลือกชั้นวรรณะ อย่างเช่น เพิ่นสิบ่ถามเฮาว่า บ่เลือกสถานะการทำงานของเฮา เพิ่นสิบ่ถามว่า หนูทำงานอะไรเป็นบ้าง ขอโทษนะคะ ที่ต้องเว้าไทยปนลาวนะคะ หนูเฮ็ดงานอีหยังเป็นแน่ หนูทำนู่นทำนี่เป็นไหม หนูทำอะไรเป็นบ้าง คือเพิ่นจะบ่คอยสอบถามนะทุกคนนะคะ เพิ่นจะแบบว่ารับเฮาเข้ามาทำงาน และเพิ่นจะคอยสอนงานเฮาไปทีละลำดับทีละสเต็ปนะคะ ทุกคนเป็นคนไทยที่แบบว่าคือเยี่ยมมาก คือ ต่อแบบก็คือเฮาไปเฮ็ดงานปุ๊บนี่เพิ่นจะบ่ถามว่าหนูเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เป็นบ่ ถ้าหนูเฮ็ดบ่เป็น หนูทำไม่เป็น เจ๊จะไม่รับ หรือเจ๊จะไม่รับหนูเข้าทำงานนู่นนี่นั่น คือเพิ่นจะบ่ถามนะทุกคน นี่แหละเป็นคนที่แบบเป็นประเทศที่แบบว่า ในเมื่อเป็นคนที่ว่าเฮาเป็นคนที่ด้อยโอกาสนะทุกคน เว้าง่ายๆคือรับคนที่ด้อยโอกาสที่ว่าบ่มีการศึกษาอิหยังต่างๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ล่ะก็เลยแบบว่าเป็นประเทศที่แบบ ชื่นชมนะคะ ทุกคนนะคะ เป็น คือเหตุผลที่เฮามักเนาะทุกคนนะคะ ก็เหตุผลที่ 3 ก็ไปแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ทุกคนนะคะ เหตุผลที่ 4 ก็คล้ายๆกันกับเหตุผลที่ 3 ทุกคนเนาะ คนไทยนั้นมักให้โอกาสคนทุกระดับชั้น คนไทยมักให้โอกาสคนทุกประเภทเนาะทุกคน แล้วก็แทบจะเป็นคนทุกเพศทุกวัยเนาะทุกคนเนาะนะ คนไทยเนาะทุกคนเป็นคนที่แบบว่ามักให้โอกาสคนทุกเพศทุกวัยทุกประเทศทุก ระดับชั้นเนาะทุกคน บ่ว่า จะบ่ถามเวลาที่ทำงาน หนูเรียนจบอะไรมา หนูจบชั้นไหน หนูอ่านหนังสือเป็นไหม ถ้าหนูอ่านไทยไม่ได้ หนูพูดไทยไม่เก่ง พี่จะไม่รับ เจ๊จะไม่รับ คือคนไทย จะบ่เว้าจะบ่ใช้คำนั้นเลยนะคะ ร้อยทั้งร้อยนะทุกคน คือน้อยมากที่จะไม่เลือกว่าเรามีการศึกษาสูงไหม หรือเราไม่มีการศึกษาเลย กะจะบ่ติเฮาเนาะทุกคน กะยังให้โอกาสรับเฮาเข้าทำงานเนาะทุกคน นี่แหละคือความแบบว่าชื่นชมของคนที่ด้อยโอกาส ของคนที่ว่า ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองเนาะทุกคนนะคะ คือประเทศไทยหลักๆนะคะทุกคน ที่คนส่วนมากเลือกที่จะมาทำงานในประเทศไทยนะคะ เหตุผลที่ 4 นะจ๊ะ แค่เว้าก็มีความสุขทุกคน บ่ เฮารู้สึกดีในการที่แบบว่าแบบปลื้มหรือว่าชื่นชมนะคะ ทุกคนนะคะ จ้า มาต่อกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะ เหตุผลที่ 5 ทุกคนเนาะ เหตุผลที่ 5 ที่สาวแพรเลือกที่จะมาทำงานในประเทศคือหยังแน่จ้า มาฟังกันต่อเนื่องไปเลยเด้อ เหตุผลที่ 5 นี่คือเป็นประเทศ สาวแพรคิดว่าเลือกที่จะมาทำงานในประเทศไทยนี่คือแบบว่า ตอนแรกๆนะ สาวแพรคิดว่ามันเป็นแบบว่าการไปมาสะดวกสบายเนาะทุกคนเนาะ โดยเฉพาะแบบว่าไปมาสะดวกสบายจั่งใด การที่แบบว่าเฮาไปมาหาสู่กัน รู้สึกว่ามันง่ายนะ มันก็บ่ไกลเกินควรเนาะทุกคน อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะทุกคน ยกตัวอย่างคือสาวแพรเดินทางขึ้นไป ไปเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะ นครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคน กับเดินทางขึ้นมาประเทศไทยใช้เวลาเกือบจะเท่ากันนะทุกคนเนาะ ใช้เวลาเท่ากันเลยนะทุกคน ใช้เวลาเท่ากันเลยเนาะในการเดินทาง แต่ถ้าสมมุติว่าสาวแพรไปทำงานอยู่ประเทศลาว สาวแพรอาจจะได้แค่แบบว่าเงินเดือนเดือนละล้านกีบ หรือว่าเดือนละ 4,000 บาท 5,000 บาทเนาะทุกคน แต่สาวแพรมาทำงานอยู่ประเทศไทยอย่างต่ำนะทุกคน เดือนละ 8,000 ถึง 9,000 นะคะทุกคน อย่างเฉลี่ยวันละ 300 เนาะทุกคนเนาะ นะคะ อย่างเฉลี่ยแบบว่าค่าแรงที่แบบว่าพอประมาณ หรือเฉลี่ยแบบว่าปกตินะคะทุกคน สมัยแต่ก่อนเนาะ หรือว่าจั่งใดก็แล้วแต่เนาะจ้า เหตุผลที่ 6 ก็คือ ต้องขอโทษนะคะ ต้องที่ใช้ภาษามือนะคะในการพูด ประเทศไทยเป็นประเทศที่สาวแพรมัก แล้วก็เลือกที่จะทำงานใน ถ้าว่าวันใดวันหนึ่งที่สาวแพรแบบว่าเลือกที่จะจากพ่อแม่มาทำงานอยู่ใกล้บ้านเกิดเมืองนอน บ้านเกิดเมืองนอน สาวแพรก็เลือก อุ๊ย แป๊บนึงจ้ะ เกือบโทรศัพท์ตก <laughs> แป๊บนึงนะคะ เกือบโทรศัพท์ร่วงนะคะ <laughs> อุ้ย โทรศัพท์ยิ่งแพงเนี่ย สาวแพรต้องไปซื้อขาตั้งกล้องใหม่แล้วทุกคนเนาะ อ่ะ เป็น อ่ะ ต่อจ้ะ ต่อ ถ้าว่าจะเลือกใกล้บ้านเกิดเมืองนอนก็คือประเทศไทยนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าสาวแพรแบบรู้สึกมักและรู้สึกภูมิใจหลายๆอย่างเนาะ บ่ว่าจะเป็นนิสัยคนไทย บ่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือว่าบ่ว่าจะเป็นแบบว่าการไปมา หรือว่าบ่ว่าจะเป็นแบบว่าการแบบว่าใช้ชีวิตเนาะ อย่างเช่นถนนหนทาง ทุกคน เป็นประเทศที่แบบอุดมสมบูรณ์ เว้าง่ายซะค่ะทุกคน ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์เนาะ โดยเฉพาะอาหารการกินนะคะทุกคนนะคะ แพรก็ชื่นชอบ นี่ก็คือเหตุผลหลักๆ ที่สาวแพรเลือกที่จะทำงานอยู่ประเทศไทยนะคะ ถึงจะวันเวลาล่วงเลยไปตั้ง 20 ปีแล้วเนาะ ที่สาวแพรทำงานอยู่ประเทศไทยทุกคน แต่ก็ยังยืนยันว่าจะขอทำงานประเทศไทยอีกในระยะหนึ่งเลยนะคะทุกคน ก็ขอขอบคุณพื้นแผ่นดินไทย แล้วก็ขอบคุณคนไทยทุกๆคนนะคะ ที่ให้โอกาส แล้วก็ให้การต้อนรับ ให้ความเมตตากรุณาแก่สาวแพรเด้อทุกคนเนาะ ที่แบบว่าบ่ว่าสิไปอยู่ไสกะมีทั้งเจ้านาย หรือว่าคนที่เพื่อนร่วมงานเนาะ ทุกๆคนทุกๆท่านเด้อ ที่สาวแพรเคยอยู่กะ เพิ่นก็ให้โอกาส แล้วก็ให้การต้อนรับ ให้ความเมตตาปราณีสาวแพรตลอดมาเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอบคุณในบุญบารมีของคนไทย หรือว่าผืนแผ่นดินไทย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของคนไทยทุกๆท่านนะคะ สาธุ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แหละเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สาวแพรก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แหละ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเช่นเก่าเช่นเคยนะจ้า ไปละจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ